ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ ที่เราเจอกันอย่างนี้เนาะ เจอกันหน้าสดแบบ real ๆอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหมือนเดิมเลยครับ เราก็จะมาทาเจ้าตัว AuraMe Triple Rose Concentrate Serum ตัวนี้นะครับ เพื่อบำรุงผิวของเรานะครับ เจ้าตัว AuraMe Serum ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนผสมจากสารสกัดจากธรรมชาติเกรดพรีเมียมนะครับระดับ World Class เลยนะครับ ตัวนี้ confirm เลยนะครับกล้ายืนยันนั่งยันนอนยันเลยนะครับว่าสารสกัดของเขาเนี่ยมันพรีเมียมจริงๆนะครับหนึ่งมันก็จะช่วยให้แบบรูขุมขนของเราเนี่ยรอยสิวรอยดำรอยแดงรอยต่างๆฝ้ากระจุดด่างดำของเราเนี่ยแล้วก็มันจะทำให้แบบดูจางลงนะครับสังเกตได้เลยเห็นไหมพวกรอยสิวอะไรตรงเนี้ยตั้งแต่วันแรกๆเห็นหรือเปล่าครับ พวกรูขุมขนอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มตื้นขึ้นอันนี้มันเป็นรอยแผลเป็นนะครับมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะอันเนี้ยเห็นไหมว่ามันจะแบบรูขุมขนเลยมันก็จะตื้นขึ้น พวกรอยสิวรอยดำอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมลูกค้า มันจะจางลง มันก็จะค่อยๆ จางลง อันนี้แค่วันที่ 5 นะครับ รับรองเลยครับว่าถ้าใช้เจ้าตัว AuraMeSerum ตัวนี้นะครับ เป็นประจำทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอน เป็นประจำทุกวันนะครับ เห็นผลแน่นอนครับ เซรั่มตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็ปั๊มเนี่ยเจ้าตัวเซรั่ม1หยด 2 หยด 3 หยด 4 หยด 5 หยดก็แล้วแต่คุณลูกค้าจะสะดวกเลยนะครับ แต่ของเปเปอร์ใช้เป็น 2 หยดพอเนอะเพราะว่ามันเปลือง เราก็ทาไปอย่างนี้เลยครับลูบไล้ไปทั่วผิวหน้าแล้วก็ลำคอนะครับ เจ้าตัวเซรั่มของเราตัวนี้มันก็จะเข้าไปบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมผิวของเรานะครับ มันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ผิวเนี่ยฉ่ำวาว อันเนี้ยหมดปัญหาแบบพวกสิว พวกรอยสิวรอยดำฝ้ากระจุดด่างดำจะเห็นผลแน่นอนครับ เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกแน่นอน เพราะว่าอันนี้ใช้ไปแค่แบบยังไม่ถึงแบบอะไรนะ ยังไม่ถึงแบบครึ่งขวดเลยอะครับ อันนี้มารีวิวหน้าสดกันเนี่ย5วันใช่ไหมกับใช้มาก่อนหน้านี้1อาทิตย์ ก็ประมาณ 10 กว่าวันเองลูกค้าดูสิเนี่ยหน้ามันก็แบบรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันดีขึ้นจริงๆอะครับอันนี้มารีวิวกล้องสดให้ดูกันทุกวันเลยครับ จะได้เห็นผลต่างกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้าตัว AuraMeSerum ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย